สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องที่เรานะคะแลกของกับนมพี่สมาร์ทนะคะ แล้วก็รอมาระยะหนึ่งเลยนะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะทุกคนไปกันเลยค่ะ แกะกัน เป็นสติกเกอร์พี่สมาร์ทนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นน่ารักน่ารักอย่างนี้เลยนะคะ ที่เขาแถมมาให้ แล้วก็ตัวนางเอกของเรา นะคะก็จะเป็นตัวกระดานอย่างนี้นะคะ ก็ ใส่กระดาษลงไปนะคะ อีกด้านนึงก็จะเป็นที่เขียนชอล์กค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะคะทุกคน แกะยากโอ้ ทุกคนค่ะ นี่นะคะก็มีอย่างนี้มาให้เลย นี่ค่ะก็จะเป็นตัวชอล์ก นะคะอย่างนี้ แล้วก็เป็นตัวคูณหารเลขอย่างนี้ ก็ตัวอีกอันนึงก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ประกอบกัน นี่ ยะ ก็ต้องตรงนี้ใส่เข้าไปตรงนี้ค่ะยะ น่าจะได้เลย ยังไม่ได้ ตอนนี้นะคะเราก็ประกอบสำเร็จแล้วนะคะ ส่วนอันนี้นะคะที่เขาแถมมาให้เอาไว้ติด พวกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ที่เขียนปากกาเมจิกค่ะไว้เขียนหน้านี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นที่เขียนชอล์กนะคะ อันนี้ไว้ทำอะไรนะ ไปดูกันค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราก็จะ มีแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นแบบที่ติดนะคะก็จะมีทั้งตัวเลขและก็ตัวภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็จะมาบวกเลขกัน 8 บวก 2อยู่ไหน อันนี้ไม่ใช่2ค่ะ อันนี้ไม่ใช่2
ได้เท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับ10ค่ะ แล้วก็ใส่10เข้าไป แต่ตอนนี้เราหา10ไม่เจออันนี้ ก็ต้องใช้1กับ0ได้แล้วค่ะ จริงๆนะคะก็จะมีอย่างนี้ด้วยนะคะ ฝากเพจ Offie กินเล่นเที่ยวแล้วก็ช่อง MilinyadaChannel ด้วยนะคะแล้วขอตัวลาไปเล่นก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ